มณฑลผลงามครับ ทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจ ทุกความเมตตาปราณีพระคุณนี้ไม่มีลืมครับ พงเพชรเบญจพรไม่ใช่ลิเกที่ดีที่สุด แต่ เชื่อมั่นว่าถ้าพี่น้องหาไป เราจะรับใช้ท่าน อย่างซื่อสัตย์ ด้วยความมาตรฐานด้านหน้าเวทีครับ ชมกันไปครับ เป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่ทำการแสดงนะครับ
พระยุพราชชาตินักรบ หวังพระองค์พิภพ จักรพรรดิ พระเฝ้า มันเรียนเขียนคัด ตามยุทธศาสตร์ ทั้งสิ้น ได้ฟังคำสั่ง ของทรงศรี เขาว่าสตรี คือศัตรู ไม่ควรคบคิด นำมาเป็นคู่ หากแม้เสียงกู เอาหูถ่วงหิน ตั้งแต่ยอหญิง ถึงยอยักษ์ พระยังไม่อยาก ได้ยิน มาละมาอะไรตรงนี้
ขอบคุณมากครับรางวัลน้ำใจที่มอบกับพระเอกมนทน
ขอบคุณครับ
พระเอกหนุ่มข้น
นมพล
อ๋อชื่อสวานเจ้า
มนทน
ได้ยินว่าพระเอกหนุ่มข้น
มนทน ขอบคุณมากครับที่ไม่มีให้ผมเลย
ชื่อแล้วอยากเป็นปาตั้งโกเลย
อะไร <laughs> เกี่ยวแล้วแต่
ตายลงสู่เอกฉัตรหน้าบางหลวงแห่งนี้ เขาเจ้าเอง ราชบุตรสิงหา ราชโอรสของเสด็จพ่อฟ้าดัน ของกระทั่งเสด็จแม่พกาวดี ทุกวันนี้กลุ้มดวงใจ ว่าเหตุไฉนใหญ่เล่า อยากขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ครั้งคราใด เห็นแต่เสด็จแม่นั้น นั่งโศกเศร้าเสียใจไม่ยอมเห็นหน้าข้า ไอ้ฟ้าเจี๊ยบ
สิงเจี๊ยบพุทธเจ้าค่ะ
ทำไมถึงชื่อสิงเจี๊ยบ
ก็พระองค์สิงคาดหม่อมฉันก็ต้องสิงเจี๊ยบ
อ๋อเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อตอนนั้นพ่อพระองค์ฟ้าลั่นหม่อมฉันก็ฟ้าเจี๊ยบ
สิงเจี๊ยบ
พระยา รับรางวัลก่อน ของกูไม่ได้ ลำไรเธอเว้ย
ขอบคุณครับ
มึงตียังไงก็ไม่ได้ดอก เขาไม่ให้มึงดอกเฮ้ย ขอเดชะ พระองค์นั้นมีทรงพระเรื่องทรงพระกุ้ม อุทัยทิพย์
ไผ่ที่อะไร กลุ่มไทย
กุ้มพระไทยกุ้มพระไทยเรื่องอะไรไม่ทราบ
เรื่องเสด็จแม่ของเรา
แล้ว
เมื่อครั้งคราใดก็แล้วแต่ที่เราขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ ยามที่เสด็จแม่เห็นหน้าเราสิงคาดผู้นี้ เสด็จแม่ต้องร้องห่มไห้เสียใจก็เหตุอะไรวะ
ขอเดชะหม่อมฉันรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง
แกรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ยังไง
ใช่แกเป็นทหารเก่าทหารแก่
ถูกต้อง
ข้าเก่าเต่าเรียนยังไงซะเจ้าต้องรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่นเด็ก
ถ้าหากเจ้ารู้แล้วก็ บอกให้เราฟังสิว่าเสด็จแม่ทำไมต้องเสียใจ
หม่อมฉันบอกไปได้
อ้าว ในเมื่อมึงรู้แล้วทำไมบอกไม่ได้
หม่อมฉันไม่ใช่ลูกอีกคนอวดลูกแต่หม่อมฉันลูกมากลูกดีทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่รู้ดีทุกสิ่งทุกอย่างก็พูดมา
พูดไม่ได้ไหมอ่ะ
แล้วทำไมพูดไม่ได้
ไม่อยากจะพูด
อ้าวไอ้นี่ย้อนย่อ
อยากจะรู้จริงๆเนี่ย
อยากรู้
อยากรู้มากใช่ไหม
อยากรู้มาก
ขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเด้อ ไม่รู้ว่ามันรับหรือยังไอ้ดุก
ทำไมวะ
ตั้งหลายปีแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนมันหลับอยู่ไหม
รบกวนรับแล้วเอ้ย
โอ้ย
รับรางวัลด้วย
ขอบคุณมากครับ ไม่จำเป็นก็อยากได้จังเลย
วันนี้ต้องขออภัยนะครับลิเกอาจจะเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
เพราะ
รางวัลกวนใจลิเกเหลือเกิน
เวลาไม่ได้บ่นดูก่อนนี้ ขอเวลานอกของท่านดูก่อน
นี่เหลือแม่ผมอีกคนยังไม่มาให้นะเนี่ย
ใครอ่ะ
แม่ต้อย
อ๋อ ขอเวลาแป๊บนึง
แม่ต้อยบัตรช่อง อะไร มึงดูอะไรอ่ะ ไอ้รามก
มันรับแล้ว
ใครหลับแล้ว
หัวหอยเลยปลาดุก โอกาสดีเลยเราจะพูดความจริง เราจะได้พ้นสักทีจะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดใส่ปวดพุงขอได้ชะ
ว่ายังไง
เสด็จแม่พระองค์พระกาวดียามเห็นหน้าพระองค์แล้วต้องทรงพระโศกเศร้าเสียใจ พอองค์นั้นไม่ใช่จุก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 ยักจับยักไตยักไตยักพุงตูดตูดขี้แต่ตาย
โอ้โห
เอา
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เกลียดมัน
มาเด้งหน้าเด้งหลังอยู่ข้างหน้านี่เอง
ผมใช้พูดไม่ได้
ทำไมพูดไม่ได้
ไอ้ดุกดุกดุก
ดกอะไรของมึง
ดุกดุกดุก ใหญ่พอฉันพูดแล้วดุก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 
เอาละถ้าพูดไม่ได้ ไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไร
ดุก ดุก
ถ้างั้นแล้วก็ วันนี้เราต้องการพักผ่อนอย่าให้ใครหน้าไหน
ไม่ต้องรบกวน
มารบกวนเราเวลายามพักผ่อนโดยเด็ดขาดรู้ไหม
มีใครมาหาพระองค์
บอกฉันไม่อยู่
พระองค์ไปไหน
ก็อยู่นี่ไง
อะไร
ไอ้โง่
ยังไง สั่งยังไง
ก็สั่งแกเนี่ยไปดูแลหน้าห้อง
มีใครมาหา
ถ้าใครมาหาบอกว่าฉันไม่อยู่
แล้วพระองค์ไปไหน
ก็ฉันก็อยู่ข้างในนี่ไง
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
จัดไป